กราบเรียนประธานคณะกรรมการเพื่อประเมินข้าราชการครูเพื่อให้มีวิทยาฐานะชำนาญการ ท่านผู้อำนวยการภัทรกรพุทธรัตน์ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดรัตนารามธรรมรักขิตตประชานุกูล และคณะกรรมการประเมินท่านผู้อำนวยการภูลศักดิ์มณีสมตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากตำเรียง และคุณครูพอพล นีละวัฒนานนท์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคลองสง กระผมว่าที่ร้อยตรีเอกชัย ผอมดำ เป็นครูผู้สอนโรงเรียนวัดรัตนารามธรรมรักขิตตประชานุกูล ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะวิชาดนตรีนาฏศิลป์ กระผมได้สอบบรรจุแข่งขันในรายวิชาเอกดนตรีไทย ได้ลำดับที่สองและได้รับการบรรจุแต่งตั้ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนวัดรัตนารามในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับผมขอเรียนนำเสนอผลงานเด่นในรอบ หก ปีที่ได้เป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนวัดรัตนาราม จากการมุ่งมั่นทุ่มเทในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องทำให้กับผมได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลระดับชาติในการประกวดการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ Active Learning ในโครงการคัดเลือกและยกย่องครูผู้สร้างพลังการเรียนรู้ Active Learning Teacher ซึ่งกระผมได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้เรื่อง เครื่องดนตรีทำจังหวะและทำนองระดับประถมศึกษาส่งเข้าประกวด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัล การแข่งขันการเดี่ยวเครื่องดนตรีไทยได้รับรางวัลระดับชาติสองรางวัลคือ หนึ่ง การเดี่ยวเครื่องดนตรีไทยประเภทขลุ่ยเปียงอ
มือสั่น
และการเดี่ยวเครื่องดนตรีไทยประเภทซออู้ และคุณครูได้รับรางวัลระดับชาติเป็นครูผู้ฝึกสอนดนตรีให้กับนักเรียน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติที่จังหวัดตรัง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลสามรางวัล หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับชาติในการประกวดการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับชาติ คือรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สาม นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติในการส่งภาพยนตร์สั้นเข้าประกวดแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และคุณครูได้รับเกียรติบัตรคุณครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลสองรางวัล หนึ่ง ได้รับรางวัลโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกระทรวงวัฒนธรรม สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติ คือรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ด ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลระดับชาติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือรางวัลการสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบอย่างได้ ในโครงการติดตามการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และนำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ของสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนที่ได้นำเสนอมานี้ เป็นผลงานที่ได้สรุปคัดสรรมา ในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยตามตัวชี้วัดในแต่ละด้าน กระผมจะได้เรียนนำเสนอในลำดับต่อไปขอขอบพระคุณครับ